เชิญเที่ยวกันเลยดีกว่านะเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับชวนเปิดเมืองแห่งความสุขในงาน Monchhichi Christmas Town นะครับเราจะเนรมิตพื้นที่ M Grand Hall ชั้น G เนี่ยให้กลายเป็นดินแดนมอนชิชิสุดน่ารักตามที่เห็นอย่างนี้เลยนะครับภายในงานตื่นตากับไฮไลท์สุดอลังการแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นไจแอนท์มอนชิชินะครับสูงกว่าอาคาร
อืม
สอง ชั้นนะต้นคริสต์มาสมอนชิชิสูงกว่า สิบสอง เมตร
หู
ม้าหมุนมอนชิชิสุด cute นะครับรวมไปถึง Infinity Room นะครับที่จะพาทุกคนเนี่ยหลุดเข้าไปในโลกของมอนชิชิแบบจัดเต็มนะพี่กี้นะ
จะบอกว่าทุกคนขาใครที่ได้ไปที่ที่นี่นะคะเดอะมอลล์บางกะปินะทุกคนสถานที่เช็คอินคือตรงนี้แต่สถานที่ถ่ายรูปเยอะมากๆแล้วสำคัญคือไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบทุกพื้นที่ของเขาจัดแน่นจัดเต็มนะคะทุกที่ถ่ายรูปได้ทุกมุมถ่ายรูปได้เหลืออีกไม่กี่วันในเรื่องราวต้นคริสต์มาสที่ใหญ่แบบนี้สถานที่แบบนี้สี่มกราคมเท่านั้นนะรีบๆไปได้เลยนะคะ
อืม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook นะครับ The Mall Group นั่นเองนะครับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นี่หยุดแล้ววันนี้เย็นๆเนี่ยพาครอบครัวพาฟงพาแฟนพาเพื่อนไปเดินเที่ยวได้เนาะ
จ้า แล้วสำคัญกว่านั้นคือทุกจุดของคุณนะเขาจะมีทับตาไปแลกของที่ระลึกของม่อนชิชิได้ด้วย
ไปดื่มด่ำกันนะครับเอาล่ะ
จ้า